ມື້ນີ້ຫອບເงิນຕັ້ງເປັນລ້ານມາເຮັດບຸນ ແຕ່ວ່າລ້ານກີບເດີທຸກຄົນ. ພໍດີວ່າໝູ່ບ້ານທີ່ເອມมี่อยู่หั้นนะทุกคน เพิ่นกำลังสิสร้างศาลาอยู่ดอนผีป่าช้าหั้นนะ ยามเวลาเอาคนมาป่ามาหยังเนาะ กะสิได้มีบ่อนพักบ่อนเซาให้พระแบบว่าสวดหั้นนะ เฮาไปวัดบ้านอื่นเนาะ เพิ่นกะสิมีศาลา มีแบบว่าบ่อนเผาศพอิหยังซี้นะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่มันยังบ่มีซี้นะ นายบ้านหรือว่าพระเพิ่นก็เลยแบบว่า คอยแบบว่าระดมทุนกันเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เพิ่นก็สิมาสร้างหั้นนะทุกคน แต่ว่าหมู่บ้านที่ข้อยอยู่ก็เป็นหมู่บ้านน้อย น้อยก็น้อยอีหลีเด้ทุกคน คันข้อยจื่อบ่ผิดเนาะ ประมาณ 60 70 80 หลังคาเฮือนนี่แหละ แต่ว่าบ่ฮอด 100 ทุกคน เป็นหมู่บ้านน้อย แต่ว่าเพิ่นกะมีน้ำใจ คือแบบสิซอยกันสร้างหั้นนะทุกคน กะเก็บคนละเล็กคนละน้อย แต่ว่าคันผู้ใดแบบมีเหื่อมีแฮงจั่งซี้ เพิ่นกะเอาเหื่อเอาแฮงซอย แต่ว่าคันผู้ใดบ่ได้มา เฮากะเอาปัจจัยอิหยังมาซอยเพิ่นก็ได้ซี้นะ เพิ่นกะสิค่อยๆเฮ็ดไปล่ะ กะบ่ฮู้ว่าสิแล้วมื้อใดดอกทุกคนเอ้ย แต่ว่าคันผู้ใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำนะก็ได้เด้อ ติดต่อทางช่องทางเอมมี่เนาะ เอมมี่กะสิโอนเงินให้เพิ่นจั่งซี้นะ คันผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำเนาะ เบิ่งแม่ทุกคนเพิ่นก็มาซอยกัน ก็นี่ล่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอิหยังซี้นะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคู่มื้อดอก ยามแบบว่าเพิ่นว่างพู้นล่ะ เพิ่นก็จั่งระดมกันมาเฮ็ดจั่งซี้นะทุกคน นั่นล่ะ ข้อยก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ซอยกันหั้นนะทุกคน ก็บ่ได้หลวงหลายอิหยังหลายดอก ก็เฮ็ดเท่าที่เฮาแบบสบายใจ เฮ็ดเท่าที่เฮาแบบเฮ็ดได้จั่งซี้นะ ข้อยก็ซื้อน้ำซื้อใน หรือว่าซื้อเอ็มร้อย ซื้ออิหยังแบบว่ามาให้เพิ่น คนเฮ็ดเวียกเพิ่นก็เมื่อยเนาะ หั้นล่ะ พอข้อยก็ฮับพรอิหยังเสร็จแล้ว บัดนี้ก็เลยพาหลานขับรถเลาะเล่นเนาะ มื้อนี้ก็สิพาหลานแบบว่าไปไฮ่ไปนาไปทุ่งจั่งซี้นะ มื้อนี้ก็พาหลานมาเบิ่งนา นาเจ้าของเองนี่ล่ะ นาข้อยก็อยู่แถวนี่ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาหลานมาเบิ่งแบบว่าฟาร์มไก่เพิ่นจั่งซี้นะ ก็บ่ไกลจากบ้านที่ข้อยอยู่เด้ หลานหั้นเคยมาแล้ว แต่ว่าส่วนโตข้อยก็หากก็มาเทื่อแรก ก็เห็นอยู่ตลอด ก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ ฟาร์มไก่เพิ่นน่ะก็ใหญ่ใหญ่ทุกคน เด็กน้อยหลานข้อยน่ะมักขนาดเด้ แต่ว่า โอ้ ทุกคนเอ้ย กลิ่นอยากแฮงขนาดเด้อ มาฟาร์มไก่นี่ก็ได้ หั้นล่ะ ก็เลยแบบว่าซื้อไข่เมือนำข้อยก็ได้ บางเทื่อคันบ่ได้มาซื้อไข่ซี้ เฮาก็สั่งเอาเนาะ คือแบบว่ามันอยู่หมู่บ้านเดียวกันหั้นนะ แล้วบ่อนที่เพิ่นอยู่นี่ ก็เป็นคนอยู่บ้านข้อยนี่แหละ ลาวก็มานอนมาพักมาเซาอยู่นี่เนาะ ลาวก็ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาซี้นะ ก็หากินไปตามธรรมชาติเนาะ ลาวก็ช่วงขายนั่นขายนี่ ลาวก็เก็บผักเก็บหยังธรรมชาติขายจั่งซี้นะ ช่วงนี้ลาวก็ตำสาดขายเนาะ มื้อนี้ข้อยก็เลยอุดหนุนสาดลาวไปก็สามผืนเนาะ ลาวก็ขายผืนละ 100,000 กีบหั้นนะ แต่ว่าลาวมีน้ำใจตอบแทนข้อยอีกทุกคน ลาวแถมให้ข้อยอีกผืนหนึ่งอีก ข้อยก็เลยแบบว่าแหย่สาดซอยลาวน้อยหนึ่งหั้นนะ แต่ว่าคันมีเวลาก็อยากแหย่ซอยลาวหลายอยู่หั้นนะ คิดฮอดตอนแบบว่าเฮายังน้อยหั้นนะทุกคน ตอนน้อยๆ แอมมี่ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ แหย่สาดซอยแม่แบบนี้ล่ะ ข้อยก็ได้ทุกคนเอ้ย แต่ละปีนะได้ตั้งเป็น โอ้ 40-50 ผืน บางเทื่อก็ได้เกือบเป็น 100 ผืนพู้นเด้ แต่ละปีนะ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดโดนโดนแล้วข้อยก็ได้ทุกคน นั่นล่ะ บัดนี้ออกจากอันทุ่งไร่ทุ่งนา บัดนี้ก่อนเข้าเฮือน ก็เลยพาหลานมาแวะกินข้าวเปียกเนาะ ก็มาสะออนบักกล้วย มาสะออนบักมี่เพิ่น ทุกคนเอ้ย หน่วยบักใหญ่ ข้อยกับหลานช่วงนี้ก็ไปนำกันอ้อมล้อมอ้อมล้อม กินข้าวเปียกคนละถ้วยแล้วก็จั่งเข้าบ้านเนาะ อันหลานมาแบบนี้นะ หลานก็กินหลายหลายเด้ หลานก็ได้ทุกคน แต่กินข้าวนอกบ้านเนาะ ขากลับเข้าบ้านข้อยก็ซื้อฟอยล์มาอีก เป้ย ซื้อคักซื้อแหน่ข้อยก็ได้ทุกคน ไว้ใช้โดนๆ ยาวๆ